มาดูปลากันเพื่อนๆปลาสลิดตัวใหญ่ๆเลย ผมตกได้ที่นี่แหละนี่คลองเนี่ย นี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการตกปลาของผมกันครับว่าจะมันขนาดไหน ไปครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเต๋ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วนะครับ ก็เลย จะมาตกปลานะครับด้วย นี่ อุปกรณ์ผมก็ชุดตกปลาหมอตามทุ่งนาทั่วไปนะครับเพื่อนๆส่วนเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งฝอยนะครับ โอเค เดี๋ยว กุ้งฝอยเราก็เด็ดหัวหน่อยนะครับแล้วก็ ใช้ เกี่ยวตัวเลย เสียงปลา ขึ้นดีมากเลย ลักษณะก็ประมาณนี้น่าจะเห็นอยู่เนาะ ดู ปรับระดับทุ่นก่อน มันๆครับพี่น้องหาอยู่หากินตาม วิถีชาวบ้านไปเนาะ ชุดตกปลาเล็กๆนะครับชุดเล็กๆตกปลา เสียงปลาผุดดีจังเลย กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับใจเย็นๆ ทุ่นก่อน ปรับแล้ว ระดับทุ่นประมาณนี้ก่อน โอเค อยู่บ้านก็ร้อนเพื่อนๆ จะหมานไหม เดี๋ยวลงไปหรือ รู้จะเห็นหรือเปล่าตรงนี้ การตกปลาก็เป็น อีกศิลป์หนึ่งนะครับคือเราต้องรอนะครับ คือกำหนดไม่ได้ว่าปลาจะกินตอนไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ได้ยินเสียงปลาผุดแถวนี้แหละ รอก่อนนะครับใจเย็นๆตกปลาอย่ารีบ ดอดแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหม มีดอดนะครับ ดูไหม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจมไปแล้วครับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วเห็นแล้วไหมโอ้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 ปลาเลยโอ้ โอ้ มาแล้วครับตัวแรกครับ ปลาสลิดโอ้โหเดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อนครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ การตกปลาเนาะ ตอนนี้เอานอนไม่ได้นะครับ อาจจะเห็นทุ่นอยู่มั้ง ไหลไปนู่นแล้ว เหมือนมีดอด อยู่ครับดอดอยู่ ปลากำลัง ทุ่นอยู่ตรงนั้นนะครับ ขยับยิบยิบอยู่ ปลาเข้ามากินอยู่ แล้วทุ่น ไหลไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ อันนี้ เห็นอยู่ โอ้โห ปลาหมอหรือปลาเข็งครับตัวใหญ่เลยนี่ นะครับ เอาแล้วสองแต้ม เดี๋ยวผม ปลดปลาก่อนนะครับเพื่อนๆสองแต้มแล้ว เหมือนจะหมาน <laughs> ถ้าวันหยุดเพื่อนๆไม่รู้ไปไหนก็ลองหาชุดตกปลาหมอมา ตกคลองแถวบ้านดูนะครับ เหยื่อก็ใช้ได้ทั่วไปครับเป็นเหยื่ออะไรก็ได้เหยื่อไส้เดือนเหยื่ออะไรอย่างนี้ก็ตกได้นะครับ ดอดไหม สองแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ เป็นคลองนะครับนั่นฝั่งนั้นเป็นป่าทูบป่าลำพัน อะไรอย่างนี้นะครับ คลองน้ำนะครับ มาลุ้นปลากันต่อดีกว่าครับเพื่อนๆ ว่าจะหมายังไหมปลาก็ผุดเรื่อยๆนะครับอยู่ใกล้ๆเป็ดแต่ว่ายัง ไม่ งับยังไม่เฉยเหยื่อ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ปลาก็ผุดดีดีนะครับแต่ยังไม่เฉย กินเหยื่อ ต้องรออย่างเดียวนะครับการตกปลา ฝึกสมาธิไปด้วยใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ ตาก็ดูภาพบรรยากาศแล้วก็ต้อง ดูทุ่นด้วย แต่ถ้าทุ่นหายไปอย่างนี้ก็ไปแล้วครับไปแล้วเห็นอยู่เนาะไปแล้ว โอ้ได้อีกตัวแล้วครับดิ้น เอาแล้วครับตัวที่สามมาแล้วครับเพื่อนๆ ได้อีกหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ เกี่ยวเหยื่อก่อนเกี่ยวเหยื่อก่อนเกี่ยวเหยื่อก่อน บรรยากาศตาม หัวไร่ปลายนา คลองบ้านนอกชนบทก็แบบนี้แหละครับเพื่อนๆ รอนานเหมือนกันนะตัวที่3กว่าจะมาเนี่ย หรือว่ากินแล้วไม่เห็น ลากไปจนจมไปนู่นเลย นะครับ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ ไป มันหมานปลาผุดอีกแล้วนะ อีกแล้วหย่อนเลยผุดตรงนั้นเหรอ <laughs> รอนะครับรอ ไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆมันหมานครับวันนี้ โอ้ลมเย็นมากเลย ไม่ต้องเปลืองค่าไฟที่บ้านนะครับ <laughs> ถ้าใคร ไม่ชอบตกปลาก็ลองเปลี่ยนเป็นปิกนิกก็ได้นะครับเนาะ แบบ มีเสื่อสักผืนหนึ่ง แล้วก็หากับข้าวอะไรมากิน รับลมที่ทุ่งนานะครับแล้วก็ชมวิว ผมว่าก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ปลาก็ยังกินเรื่อยๆนะครับ ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งก็อย่าว่ากันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว รอดูตอนท้ายว่าจะได้กี่ตัววันนี้ จะได้พอกับข้าวไหมนะครับ ก็เสียงปลาขึ้นดูผุดจุบจับจุบจับเลยนะครับ ชอบปลาชอบแอบกินตอนที่ผมเผลอแบบ บางทีเราละสายตาหรือเรา หันไปทางอื่นอะไรเขาก็จะแอบ ปุ๊บตรงนั้นน่ะกินนะ โอ้ปลาผุด นู่น น้ำก็เพื่อมเลยครับผุดข้างหน้า แต่ยังไม่เข้ามากินเหยื่อนะครับ รอก่อนใจเย็นๆ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเห็นเปล่า ทุนวิ่งแล้วครับโอ้จมไปไหนแล้วไปแล้ว มา ดิ้นใหญ่แล้วครับ เห็นอยู่ปลาแล้ว เอาละเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมได้ปลาหลายตัวไหม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ผ่อนคลายวันหยุดด้วยนะครับแล้วก็ได้กับข้าวด้วย ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ปลาขึ้นมาก่อน โอเค วันนี้ก็ ปึ๊บโอ้ยเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ปึ๊บโทษทีนะครับแป๊บนึง โอเคเลยก็ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ ได้ไหมสัก โอ้เยอะอยู่นะครับนี่ ปลาหลายตัวเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ไปหาตกดูนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยปลานะครับพอได้ค่ากับข้าวไป อ้าว มันหมานะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ สำหรับเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนะครับการตกปลาของผมก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็กดติดตามผมไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของผมนะครับคลิปนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับ <laughs> สบายแล้วได้กับข้าวแล้ว